สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot Tarot วิ่งนะคะ พลังงานบวกมาให้อีกแล้วเช่นเคยก็ Energy นี้เป็นของชาวราศีลัคนาจันทร์สุพฤษภนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่อดทนและรอคอยคลิป เพราะว่าไข่ก็อันนี้ก็ปิด สิบสอง ราศีของที่เป็นคลิปเดือนมิถุนายนเดือนมิถุนายนเพราะว่าไข่เริ่มที่มีเมถุนเมถุนเนาะทีนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายก็ปิดที่พฤษภในเดือนมิถุนายนทีนี้ อ่ะก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้กันตรงนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามแล้วก็สำหรับผู้ติดตามใหม่นี้ต้อนรับทุกท่านนะคะแล้วก็ ใครที่ต้องการจะ ดูดวงส่วนตัวหรือสั่ง wallpaper นะคะไข่ก็จะมี service ที่เป็น personal reading ก็คือการดูดวงส่วนตัวแล้วก็จะเป็นทำ wallpaper เสริมดวงที่เป็นไพ่วอลสวยๆแล้วก็ราคาถูกมากนะคะ ก็ติดติดต่อมาที่ เค เอช ไอ อาร์ ดี โอ แซด แอดไลน์นะคะ ไลน์ของไข่ เค เอช ไอ อาร์ ดี โอ แซด ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมาไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีแบบเฮ้ยลองแอดมาดูแบบแอดมาทิ้งไว้ก็ได้อะไรคือแบบอย่านะขอความกรุณามากๆคือคนที่แอดไลน์มาคือคุณอย่างน้อยอ่ะคุณจะต้องมีจุดประสงค์และความพร้อมในการที่แบบอ่ะคุณอยากดูดวงจริงคุณพร้อมพร้อมจองคิว คุณอยากสั่งวอลเปเปอร์จริงคุณพร้อมที่จะสั่งจองไม่ใช่ว่าแบบเหมือนคล้ายๆแอดมาแล้วแอดมาเพื่อแบบทิ้งไว้เปล่าๆหรือว่าแอดมาแล้วแบบเดี๋ยวค่อยตอบเดี๋ยวอะไรเมื่อไหร่ยังไงก็ได้ชิวๆเลยคือ ขอความกรุณาจริงๆเพราะว่าไข่ก็ต้องเหมือนแบบรับหลายๆท่านแล้วบางครั้งคือ มันถ้าถ้าถ้าคนที่แอดมาไม่มีจุดประสงค์จริงๆมันมันเสียเวลากันทั้งคู่อ่ะมันเสียเวลาคุณแล้วมันก็เสียเวลาไข่ด้วยกับการที่ไข่จะต้องแบบมานั่งแบบว่า รับทุกๆคนโดยที่แบบเฮ้ยบางทีบางคนมาแบบไม่ได้จริงจังหรือไม่ได้มีความประสงค์จริงอะไรแบบนี้นะคะขอความกรุณามากๆและที่สำคัญไลน์นี้ไม่ใช่ไลน์ไม่ไม่ใช่ไลน์สาธารณะเป็นไลน์ส่วนตัวกับไลน์ที่ไข่รับเฉพาะคนที่ต้องการและพร้อมจริงๆเท่านั้นแล้วก็มันจะมีปัญหาบางทีแบบว่าไลน์บางทีพอมันเพื่อนเยอะ หรือเพื่อนแอดมาพร้อมกันบางทีมันมีคนที่แอดมาไม่ติดฉะนั้นก็ต้องขอความกรุณาจริงๆสำหรับคนที่พร้อมนะคะแล้วก็คนที่แบบว่ามีความประสงค์เท่านั้นเพราะว่าถ้าไม่งั้นถ้าใครที่แอดมาแล้วแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าแอดมาทิ้งไว้หรือแอดมาแบบเหมือนคล้ายๆกับ กินพื้นที่เพื่อนในไลน์ของไข่อะไข่ต้องขอความความกรุณาแบบลบหรือว่า delete หรือบล็อกไลน์ออกเพื่อให้คนอื่นมีพื้นที่เข้ามานึกออกปะเออประมาณนั้นแหละทีนี้ energy ตรงนี้อันนี้รู้สึกว่าเหมือนถ่านจะหมด อืม ถ่านจะหมดแหละ พลังงานมีไพ่ is safe for you to love ไพ่ very soon แล้วก็ไพ่มี let go of issue ไข่มีความรู้สึกว่า energy ตรงเนี้ย คือมันไม่ใช่ว่าพฤษภทุกคนจะเหมือนแบบเฮ้ยมีรักที่แย่หรือมีรักที่มีปัญหาไปหมดคือไม่หรอก เออมัน <laughs> คืออย่างเช่นสมมติว่า พลังงานพฤษภอย่างเช่นอ่าคนใกล้ตัวของไข่เองอะไรแบบเนี้ยเออมันก็มีพลังงานที่แบบพวกเราก็แบบ อย่างสามีไข่เนี่ยเป็นเป็นคนที่แบบอยู่ในชาร์ตพฤษภ เออ แล้วก็คือหมายให้กับว่า บางทีมันก็มีพลังงานไพ่อื่นๆที่มันลิงก์ได้แต่ในขณะเดียวกันก็คือไพ่อื่นๆก็ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรถึงถึงถึงตัวเขาทั้งหมด แต่ energy นี้ไข่มีความรู้สึกว่าพฤษภบางท่านเนี่ย โดยเฉพาะพฤษภที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากมีรักที่ปลอดภัยและเป็นรักที่แบบว่า แบบเขาเรียกว่าอะไรอะรักที่ไม่หลอกลวง รักที่ไม่ผิดหวัง รักที่มันดี รักที่มันเป็นเหมือน safe zone ให้กับคุณ มันมีพลังงานของพฤษภที่แบบคุณรอคอยตรงนี้มากๆ แล้วบางท่านคือ คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้นหรือเข้ามาอย่างรวดเร็วมากๆเลย เออ แต่ในขณะเดียวกันไพ่แบบนี้คือ ทุกๆอย่างอะค่ะ ที่มันมีเรื่องของจังหวะโชคชะตารอคอยคือ ไม่เป็นไรก็คือมันมีในเรื่องของบางทีปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติแบบไพ่ allow this situation to unfold naturally ในไพ่ let go of issue ด้วย อืม นะ ก็เหมือนคล้ายๆกับให้คุณเหมือนคล้ายๆกับว่าชิลๆในเรื่องของความรักสำหรับบางท่านที่เป็นพฤษภที่แบบว่าเฮ้ยมันยังมีในเรื่องของเงื่อนเวลาอยู่ มันยังมีอะไรบางอย่างที่แบบยังไม่ได้รวดเร็วดั่งใจอะไรแบบนี้ พลังงานมี energy เอ่อ you deserve love worth waiting for ในกองไพ่ก็คือ energy ของพวกแบบอ่าความรักที่บางทีมีการรอคอย แล้วก็จริง ๆ แล้วคือขอให้คุณรู้ว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่เฮ้ยพฤษภพฤษภบางท่านเป็นคนที่น่ารัก เออ เป็นคนที่เหมือนแค่ว่ามีแบบพลังงานที่ คุณสามารถเป็นคนน่ารักกับใครบางคนหรืออีกอีกในหนึ่งคือคุณมีใครที่แบบคุณรู้สึกว่าเขาเหล่านั้นแบบน่ารักน่าน่าที่จะมอบความรักอะไรแบบเนี้ยเออเพราะจริงๆแล้วคนใกล้ๆตัวของไข่เนี่ยพฤษภเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือว่าสามี หรือว่าจะเป็นพฤษภบางท่านที่เป็นแบบเพื่อนๆกัลยาณมิตรอะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม แต่ในขณะเดียวกันก็มีพฤษภที่แบบก็ <laughs> มีเหมือนกันแหละ มันคนเราแต่ละราศีมันมีทั้งดีและไม่ดีคละกันไปอะเนาะทีนี้ energy แบบนี้นะไพ่มีพลังงานนี้ค่ะเก้าไม้เท้าเจ็ดดาบ energy ตรงนี้ขอถามนิดนึง มีพฤษภบางท่านตรงนี้ที่รู้สึกว่ารักเนี่ยมีแต่แบบว่าอย่างเช่น คุณเจออะไรที่อย่างเช่นว่าแบบมีใครมาหักเขาเรียกเขาเรียกว่ามีใครมาแบบเห็นคุณเป็นของเล่นหรือบางทีมาแบบ mind game มาแบบแบบว่าไม่จริงใจจริงจัง มาไม่ซื่อสัตย์มาเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นแบบ player อะไรแบบนี้หรือเปล่า มันจะมีพวกพฤษภบางคนที่บางทีเจออะไรแบบนี้มาได้ หรืออีกนัยหนึ่งคือพฤษภบางท่านคุณอาจจะเป็นแบบนั้นเองด้วยที่เหมือนคล้ายๆกับว่า เป็นเป็นอะไรที่รักก็ยังแบบว่าไม่ได้รู้สึกถึงการที่แบบเจอใครที่เติมเต็ม แล้วบางทีมันก็เลยเป็นพลังงานที่แบบบางทีแบบ คุณไม่สามารถที่จะแบบว่า ไปไปแบบมีรักที่แบบผูกพันซื่อสัตย์หรือมั่นคง หรือมีอะไรบางอย่างที่เกิดเหตุการณ์ที่พฤษภบางท่านมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณแบบไม่สามารถที่จะ ทำอะไรบางอย่างที่ซื่อสัตย์ต่อการกระทำความรู้สึกคำพูดกับใครบางคนได้ มี energy แบบนี้อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ มันมีปัจจัยบางอย่าง เออ คือถ้าไม่ใช่ตัวพฤษภที่เจอใครมาแบบว่า เอ่อ หลอกไม่ซื่อสัตย์เล่นเกม หรือเขาเรียกว่า มาแบบเหมือน player กับคุณเลยแบบนี้พลังงานแบบนี้หมายถึงพลังงานพฤษภที่สามารถเป็น player ได้เองได้ด้วย คือด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม อืม energy ตรงนี้มีพลังงานไพ่ใหญ่ในวันนี้ก็คือมีอยู่ทั้งหมดสี่ใบ ขอพูดสองใบนี้ก่อนมี The Emperor แล้วก็ Judgment ไข่จะบอกว่า energy พวกเนี้ยนะ คือมันมีพลังงานรักของพฤษภบางท่านตรงนี้ที่ใครบางคนเกี่ยวข้องกับพวกรักในอดีตอยู่ หรือรักในอดีตยังมีความรักให้กับคุณมากๆเลย มีรักในอดีตของพฤษภบางท่านตรงนี้ที่เขาเรียกว่ามีมีความรู้สึกยังรักยังแคร์ และอีกนัยหนึ่ง energy ตรงนี้เป็นพฤษภบางท่านที่ดีลกับต่างชาติด้วย อืม บางคนตรงนี้ดีลกับชาวเมษได้ ดีลกับชาวเมษดีลกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูดีลกับชาวกรกฎได้ด้วย ดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน energy ตรงนี้เนี่ยพลังงานพฤษภบางท่านตรงนี้คุณอาจจะเป็นพลังงานบางคนนะคะเป็นบางคนนะพฤษภบางคนเป็นอะไรที่แบบว่าเมื่อเวลามีในเรื่องของสถานการณ์ความรักหรือมีอะไรที่เป็นลักษณะของเขาเรียกความสัมพันธ์หรือแบบเนี้ยบางทีบางคนไม่ได้เป็นคนที่แบบเก่งในเรื่องของการแสดงออกความรู้สึกหรือบางทีสถานการณ์ในช่วงใกล้ๆแบบนี้มีพฤษภบางคนที่คุณไม่สามารถที่จะ contact หรือพูดอะไรบางอย่างหรือแสดงออกอะไรบางอย่างหรือ action หรือกระทำอะไรบางอย่างให้ใครบางคนตรงข้ามของพวกคุณได้เข้าใจหรือเข้าถึงพวกคุณได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ Energy ตรงนี้มีพลังงานของการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆที่มันจะเป็น major change ในเรื่องของความสัมพันธ์ของพฤษภบางท่านตรงนี้อืม Energy ตรงนี้มีไพ่พลังงานแบบนี้ด้วยไข่มีความรู้สึกว่าใครบางคนอยากจะเจอคุณแบบเขาเรียกว่าพบปะได้คุยได้กินข้าวได้นั่งแบบทำอะไรที่มันสนุกสนานร่วมกันได้มีโมอยากจะมี moment คือมีใครบางคนที่อยากจะมี moment ที่ดีกับพฤษภหรือพฤษภอยากจะมีเหมือน moment ที่ดีๆกับใครและที่สำคัญคือพลังงานตรงนี้ energy ในวันนี้มีพลังงานของพฤษภที่ดีลกับต่างชาติอย่างแน่นอนอืมไพ่แบบนี้และที่สำคัญคือมีพลังงานกรกฎกับเมษแล้วก็ต้องบอกว่า energy นี้คือคุณอาจจะเป็นพฤษภที่ชีวิตของคุณมีโปรไฟล์ที่ดีหรือมีการงานหรือมี business หรือธุระปะปังธุรกิจการที่มันแบบใหญ่ๆหรือสำคัญสำคัญบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่า business ส่วนตัวหรือ business อะไรที่มันแบบใหญ่ๆสำคัญหรืออีกนัยหนึ่งคือบางคนเป็นพวกพฤษภที่แบบว่าเกี่ยวพันกับ สายทหารทหารตำรวจสายข้าราชการสาย overseas สายเดินทางสายเหมือนคล้ายๆกับว่า ชีพจรลงเท้าได้ อาจจะเป็นตัวคุณพฤษภที่แบบในเรื่องของธุรกะธุรกิจ business อะไรนู่นนี่นั่น หรือสิ่งที่คุณต้องทำในชีวิตอะไรแบบนี้มันมีในเรื่องของการที่บางทีเป็นคนที่ไม่ได้อยู่กับที่นานๆตลอดไป เออบางทีมีในเรื่องของการที่แบบ จะต้องแบบว่าพบปะเจอเจอผู้คนหรือบางทีแบบมีอะไรที่เป็นลักษณะของการเดินทางหรือชีพจรรองเท้าแล้วมีในเรื่องของ overseas ด้วย อาจจะเป็นพฤษภที่มีความเป็นพลังงานนี้ หรือเป็นพฤษภที่คุณดิวกับใครแบบนี้ได้นะคะ อืม energy ตรงนี้ไข่มีความรู้สึกว่าพวกพลังงานอดีตอดีตตรงเนี้ย อยากกลับมาหาพฤษภมากๆเลยแหละ เออ มันมีอดีตตรงนี้ที่อยากกลับมาหาพฤษภหรือเป็นคู่รักบางคู่ที่เหมือนคล้ายๆกับว่าพฤษภกับใครบางคนเป็นอดีตที่เคยมีความเกี่ยวพันกันในอดีตชาติแล้วกลับมาเจอกันด้วย สิ่งที่สำคัญนะ พลังงานต่อมามีไพ่ใหญ่แบบนี้ด้วย คือมีไพ่ The Fool ค่ะ อย่างที่บอกเลยไอ้พวกไพ่แบบเนี้ยเนี่ย ไพ่แบบเนี้ย คือคือไพ่แบบนี้ด้วย energy พวกเนี้ยมันเป็นพลังงานพฤษภที่บางทีบางคนมีในเรื่องของชีพจรลงเท้า และพฤษภบางคนมีเกณฑ์ในลักษณะที่แบบว่า จะต้องมีการเดินทาง จะต้องมีในเรื่องของพลังงานที่เกี่ยวกับใครที่ต้องมีเดินทาง จะต้องมีในเรื่องของการที่แบบอย่างเช่นว่า ความรักบางทีนะ ความรักพฤษภบางท่านในไพ่แบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูไพ่เราต่อมาด้วย energy ของพลังงานแบบเนี้ยเป็นเหมือนคล้ายๆกับพฤษภบางคนเป็นดวงที่แบบว่า เหมือนคล้ายๆกับ ยังไม่สามารถที่จะมีจังหวะที่จริงจังหรือดวงที่เหมือนแบบ settle down กับใครได้ คือถึงแม้ว่าลึกๆคนเราอยากมีความรักที่ดี อยากมีความรักที่ safe แบบที่ไพ่ของคุณแบบปรารถนาหรืออยากมี แต่ในขณะเดียวกัน energy ตรงนี้มีปัจจัยบางอย่างที่มันยังมีสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มัน hot and cold อยู่ค่ะ hot and cold ในที่นี้หมายถึง ตัวคุณหรือใครที่คุณเกี่ยวข้อง มีบางคนที่หมายให้กับว่า บางทีมีความรู้สึกแบบ วันนี้รัก วันนี้คิดถึง วันนี้ไม่อยากคุย วันนี้แบบคือมันมันเป็น feel ที่เหมือนคล้ายๆกับ hot and cold ก็คือพลังงานเหมือนร้อนๆเย็นๆ พลังงานความรู้สึกที่บางทีแบบว่า มันมี energy ของพฤษภบางท่าน หรือคนที่คุณเกี่ยวข้องเป็นพวกแบบยังมีอะไรที่ยังจะต้องไตร่ตรองและ realize และตระหนักในความรู้สึกกับใครมากๆด้วย และที่สำคัญมีปัจจัยของพฤษภบางท่านที่บางทีอ่ะใครบางคนตรงนี้คุณกลัวอะไรบางอย่าง ด้วยปัจจัยอะไรก็ตาม ปัจจัยบุคคลบุคคลอื่นๆ หรือบุคคลรอบข้างในชีวิตของคุณทำให้คุณกลัวในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของความรัก หรือบางทีเป็นพฤษภบางคนที่แบบว่า คุณกลัวกับความผิดหวังหรือความเสียใจที่เคยมีมาในอดีตก่อนหน้านี้ Energy แบบนี้มันเป็นรักที่คือต้องบอกว่าบางคนจะต้องอยู่ในช่วงที่บางทีรักคือพยายามชิลๆไปก่อน หรือได้แต่ชิลๆไปก่อน ที่สำคัญไพ่ในวันนี้มี energy นี้ด้วยบางคนเกี่ยวข้องกับราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ อืม และที่สำคัญ energy แบบนี้มีพลังงานของใครบางคนที่อยากจะสื่อสารกับคุณมากๆ หรือเป็นพฤษภที่อยากจะสื่อสารกับใครมากๆ อยากจะ communicate อยากจะเหมือนคล้ายๆกับ keep แบบว่า continue แบบคุยอย่างต่อเนื่อง หรืออยากจะแบบแชทอย่างต่อเนื่อง หรืออยากจะเจอได้อย่างต่อเนื่องแต่ในขณะเดียวกัน มันมีอะไรบางอย่างที่พลังงานในไพ่บางชุดตรงนี้ ยังหน่วงพลังงานรักของพฤษภบางท่านหรือบางคู่ตรงนี้ อืมและที่สำคัญไพ่แบบเนี้ยพฤษภบางคนเป็น player หรือเหมือนคล้ายๆกับพฤษภบางคนอะเจอใครที่เป็น player player หมายถึง playboy playgirl หรือหมายแค่เอาง่ายๆหมายความว่า คนที่พลังงานรักที่ไม่นิ่ง อย่างเช่น ใครบางคนที่วันหนึ่งรัก วันหนึ่งเกลียด วันหนึ่งไม่อยากมีแฟน วันหนึ่งอยากมีแฟน วันหนึ่งพร้อม วันหนึ่งไม่พร้อม อะไรก็ว่าไป คือคุณอาจจะเป็นแบบนั้น หรือคุณดิวกับใครที่เป็นแบบนั้นได้ และที่สำคัญไพ่มี energy แบบนี้ด้วย สิบดาบ สิบดาบนะคะ แล้วมีห้าถ้วยด้วยอะ energy แบบเนี้ยพฤษภคุณมีใครมาทำให้คุณรู้สึกแบบ guilty เสียใจผิดหวัง โศกเศร้าในใจแบบเศร้าแบบลึกๆจากอดีตที่ผ่านมา มีความสูญเสียบางอย่างที่ทำให้พฤษภบางคนรู้สึกแย่ หรืออีกนัยหนึ่งคือพฤษภไปทำใครให้รู้สึกแย่หรือเปล่าคะ อืม มีการกระทำที่ไม่ดีตรงนี้เกิดขึ้น ถ้าไม่ใช่ใครมาทำคุณ เป็นพลังงานคุณไปทำใครตรงนี้แน่นอน อืม เพราะมันมีไพ่ที่ค่อนข้างจะแบบ ปิดด้วยห้าถ้วย แล้วไพ่ในพลังงานที่เป็น energy กลางๆเนี่ย มันจะมีพลังงานที่เป็นสิบดาบมาแล้ว แล้วมันก็จะมีไพ่ที่เป็นเจ็ดดาบ แล้วพลังงานมี energy พวกแบบเก้าไม้เท้าเจ็ดดาบอยู่ด้วยกันด้วย อืม พลังงาน energy ต่อมานะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีธาตุลมได้ด้วย เมถุนตุลกุม อืม แล้วก็พลังงานตรงนี้ใครบางคนตรงนี้นะ คืออยากได้ยินเหมือนคล้ายๆกับความจริงในใจหรือความรู้สึกลึกๆจริงๆของพวกคุณมากๆ แต่บางคนตรงนี้อาจจะเข้าไม่ถึงกันในช่วงตรงนี้หรือในช่วงที่ผ่านมาตรงนี้ อืม <laughs> พลังงานตรงนี้นะ energy ไพ่ต่อมานะคะ มีพลังงานของอัศวินดาบ มี The Fool ซ้ำด้วย แล้วก็มีสิบไม้เท้า คือต้องบอกว่า Energy ตรงนี้เนี่ย บางทีอ่ะใครบางคนอยากจะอยากจะเข้ามาในชีวิตของพฤษภมากๆเลย แล้วก็อยากจะเข้ามาแบบเขาเรียกว่าใครบางคนหรือเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยจะมีอะไรที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในชีวิตของพฤษภมากๆ แต่ในขณะเดียวกันคือ energy ตรงนี้น่ะ พลังงานอ่ะพฤษภพลังงานบางท่านน่ะ ยังเหมือนคล้ายๆกับดวงมันเหมือนแบบว่ายังต้องแบบชิลๆหรือ relax มากๆก่อน เพราะว่าไพ่แบบนี้ค่อนข้างจะเป็น energy ที่ไพ่แบบสิบไม้เท้าคือมันเป็นไพ่เยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็มันมีพลังงานพวก energy พฤษภอย่างเช่นว่าชีพจรลงเท้าต้องเดินทางต้องทำอะไรเยอะๆ หรือต้องไปโฟกัสอย่างอื่น หรือพลังงานรักยังเป็น energy แบบว่า ยังมีอะไรที่มันแบบ เข้ามาเร็วๆ แล้วก็เปลี่ยนแปลงได้เร็วๆ หรือหายไปได้เร็วๆ หรือเป็น energy ที่ยังไม่ใช่พลังงานที่เหมาะกับการ settle down เลย energy ของพลังงานเซตเนี้ยนะ อืม แล้วก็ พลังงานมี energy ของการรอการเริ่มต้นที่เป็นจังหวะที่ดีมากๆ แต่ต้องให้ผ่านช่วงอุปสรรคหรือผ่านในช่วงของจังหวะบางอย่างตรงนี้ไปก่อน แล้วก็พฤษภบางท่านตรงนี้ในช่วงแบบเนี้ย บางคนมีอะไรที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบางคนอาจจะมีเรื่องของสำคัญอย่างเช่น การงาน ธุรกิจปะปัง ธุรกิจอืม การจัดการที่ต้องทำในชีวิตโดยเฉพาะที่มัน relate ในเรื่องของการงาน business การเดินทาง การโยกย้ายเหมือนคือพลังงานแบบนี้มีใครบางคนที่แบบว่า มีความเกี่ยวข้องหรือคิดอะไรบางอย่างอย่างเช่นว่าแบบ อยากจะมี การย้ายหรือมี movement อะไรบางอย่างในชีวิต เช่นย้ายไปแบบเหมือนแบบเดินทางไปอีกที่หนึ่งแล้วก็มีการเหมือนแบบขนอะไรบางอย่างแล้วไปอยู่ในจุดอีกที่หนึ่งหรือมีการแบบลักษณะของแบบการเดินทางแล้วต้องมีการในเรื่องขนขนสัมภาระหรือแบบว่าของสำคัญหรือทำอะไรก็ตามแต่ที่มันแบบเป็นสิ่งที่สำคัญ และต้องมีการแบบ bring แบบ พาไปด้วยเอาไปด้วย หรืออีกนัยหนึ่งคือเป็นพลังงานที่เป็น energy ที่ในช่วงแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะต้องมีอะไรที่ทำเยอะๆ หรือมีอะไรที่ต้องทำหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันเยอะ ๆ ของพฤษภบางท่าน อืม เพราะว่าไข่จะบอกว่าคนใกล้ตัวของไข่เนี่ยแหละ อืม คนใกล้ตัวของไข่เนี่ยแหละ คือสามีเนี่ยแหละ เป็นในช่วงเป็นเป็นในช่วงแบบนี้เลย คือ energy ที่แบบว่า ต้องมีอะไรที่ต้องทำเยอะๆ มากๆ เออ แล้วก็เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานและโปรโมทอะไรแบบเนี้ย เออ มีอะไรที่ต้องทำหลาย ๆ อย่างแล้วแบบเขาเรียกว่าเหมือนให้กับ เหมือนเออเหมือนเขาเรียกจะใช้คำว่าไงอะ เหมือนมีหลาย ๆ มือหรือเหมือนคล้ายๆกับว่าทำอะไรหลายๆอย่างแบบ handle หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ สิ่งพร้อม ๆ กันในเวลาเดียวกัน แล้วก็ relate กับในเรื่องของชีวิตส่วนตัวกับชีวิตในเรื่องของ business การงานอะไรแบบนี้ด้วย แต่พลังงานตรงนี้ energy ต้องบอกเลยว่า ใครที่เป็นพลังงานของ energy ถ้าสมมติว่าเป็นพฤษภที่คุณแบบเฮ้ยเป็นเหมือน player อะพยายามอย่าเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ในแต่ถ้าสมมติเป็นพฤษภที่คุณเจอใครที่เป็นลักษณะของคนที่เขาแบบ ทำให้คุณเสียใจมาแบบเหมือนคล้ายๆกับ backstabber เพราะว่าอะไรไพ่คุณมีพลังงานแบบเนี้ย energy แบบเนี้ยถ้าคุณไม่เป็นพลังงานไป back backstabber ใครมันเป็นพลังงานที่ให้ระวังหรือว่า energy ที่เกิดมาได้แล้วด้วยคือมีใครแบบ backstabber คุณไอ้พวกพลังงานแบบหมายถึงว่าเขาเรียกว่าการไม่ซื่อสัตย์การไม่การไม่จริงจริงใจความผิดความผิดหวังที่ที่มันแบบ fail มากๆความเสียใจที่มันเกิดขึ้นมาจากความแบบไม่แบบเขาเรียกว่าไม่มีพลังงานแบบ loyal loyalty อะไรแบบเนี้ยเออ energy แบบนี้มันเป็นพลังงาน betray คือ betrayal คือ energy แบบเขาเรียกว่า คุณอาจจะไปทำให้ใครรู้สึกถึงการหักหลัง หรือมีใครบางคนมาทำให้คุณรู้สึกถึงการหักหลังอะไรบางอย่าง แล้วเหมือนคล้ายๆกับรักที่แบบบางทีไม่ตอบโจทย์กับบางท่านในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็มันมีผลในปัจจุบันนี้ด้วยเพราะว่าไพ่มันปิดด้วย energy แบบนี้ อืมพลังงานตรงนี้อ่ะเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณคนมากๆ อันนี้พลังงานมาให้เดี๋ยวเอาคลิปอื่นมาให้อีก ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปอร์ทักมาที่ไลน์ของใคร K H K H A I D O Z ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่จริงจังและพร้อมที่จะจองหรือคุณแบบมีใจนะคะอ่ะโอเค เรียบร้อยขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ